เอาบันทึกล่วงหน้าไป บันทึกล่วงหน้า <laughs> สามารถที่จะร้องคาราโอเกะได้เลยในอดีตเขาทำไว้ให้ละ สบาย สบายเลยเมื่อในอดีตได้ทำการเยี่ยงนี้มาก็ง่าย ง่ายเลยทีเดียว พงไพ ในอดีตได้ทำเรื่องราว ที่เข้าท่าขึ้นมาแล้วก็ผ่านทางบทเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันนั้นสูงสุด ในการ cover เป็นเพลง ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ฝันใฝ่ ในฝัน พเหลือเชื่อ ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ทนทุก รุกโรม โหมกลายใจ แต่พอไปรวมแล้วไม่ได้เรื่องเลย ด้วยใจรบทนงแต่พอรวมแล้วยังไงไม่รู้ ออกไปแนว พอกูรวมเขาไปด้วยไม่ได้เรื่องว่ะ <laughs> ออกไปแนวร้องไม่ทัน หรือดนตรีสำหรับนำไปขับร้อง เพลงความฝันอันสูงสุด เพลงความฝันอันสูงสุดวงเล็บดนตรีเพื่อนำไปขับร้อง เขาเขียนไว้ให้ชัดเจนเลย ดนตรีสำหรับนำไปขับร้อง ในหลวงก็ประทานไว้ให้ พระเจ้าก้าของเรา ต้องคนเฉพาะรุ่น เราเท่านั้น รุ่น ลูกๆอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะ โค ฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทุกทน รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พองภัยด้วยใจ ทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้ เกลียดดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวน ภาวะผวัง คิดกังขา ไม่แค้นเคืองเครื่องโกรธ โทษโชคชะตา ไม่เสียดายชีวา ถ้าสิ้น ลง โอ้ไพเราะเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อนึกถึงผีรอห้า พระปิยะ ช่วยได้ เขาเรียกผมมันเดินไปกินหมากที่ศาล ของเขาอยู่เรื่อยทุกวัน ไม่ท้อถอย คอยสร้าง สิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวัง คิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวา ถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ ย่อมมีอวตารเข้าสู่วัฏสงสารกันบ่อยๆแน่ เพราะมีผู้ รู้แจ้งเป็นนักประดิษฐ์ คิดสรรสร้างคงยืนหยัดสร้างเรื่องราว ให้เรา ประหลาดใจ จึงยอมเป็น เทวะ อวตารสู่มนุษย์สานัง เพื่อสร้างสิ่งต่างๆ ต่อๆไปเรื่อย เถิดพงไทย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ในอดีตได้ทำมาไว้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว ขอบพระคุณเทพเจ้าเป่าแซก <laughs> ดีเยี่ยม ไม่มีความหมายของไรหรอก ขอให้มีความสุขกัน <laughs> คิดสิ่งใดก็ให้สมพรปรารถนา ไม่ต้องไปกลัวไม่มีอะไรหรอก ขอให้มีความสุข ขณะนี้แหละเขาเรียกว่าพ่อหลวง <laughs> แต่ว่าผมได้แค่นักเล่านิทาน เฮ้ยเฮียเฮียอาจารย์ปู <laughs> น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งนิทานของมึงช่างอัศจรรย์ เหลือคณา ทำสิ่งต่างๆตามที่มึงได้ร้องขอบนบานศาลกล่าวตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 ไอ้ร้องเพลงยังไงทำขับร้องอะไรยังไงแล้วก็เทวดานางฟ้าทำยังไงที่ว่าบวงสรวงขอพรสำเร็จอะตรงตาม